production okay. okay. and let's say hi ัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการอิงลิสต์แซ่ายกันอีกแล้วนะคะในช่วงเวลาดีๆแบบนี้วันเสาร์บ่ายสามโมเป็นต้นไปค่ะในวันนี้นะคะพี่หมวยหญิงอยู่ในงาน B.O.I. Fair ค่ะที่ IMPACT อา e n a เมืองทองธานีเอ๊พี่หมวยหญิงแอบเห็นคำสับด er <orn> ีๆมากมายหลายคำเลยนะคะที่น้องๆไม่ควรพลาดค่ะพี่หมวยหญิงว่าเราไปติดตามชมในช่วงหน้ากันเลยค่ะ